สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูชื่อนางสาว Pimchanok Chuenchit นะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ โรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์ค่ะ ซึ่งไปในปีนี้นะคะ นักเรียนป ห้า ของเราก็จะได้พบกับคุณครู ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะ จากที่คุณครูเคยบอกนักเรียนไว้ว่าเราจะมีการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งก็คือการเรียนแบบพร้อมๆกัน เปิดกล้องสดไปพร้อมๆกันนะคะ ครูนัดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ แต่จากการที่คุณครูได้สังเกตการมันเนี่ย ก็พบว่า นักเรียนเนี่ย ไม่สามารถเข้ามาเรียนพร้อมๆกันได้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ย แต่ละคนก็ยังใช้เทคโนโลยีได้ไม่เท่ากันนะคะ วันนี้ครูก็เลยมาสอนแบบเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ไปก่อน แล้วถ้า เห็นว่านักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่สามารถเข้ามาเรียนพร้อมกันได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมีการเรียนออนไลน์แบบสดๆกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะ บทเรียนของเรานะคะ จะยังไม่เริ่มในเนื้อหาหลักนะคะ แต่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ อ้าว วิทยาศาสตร์คืออะไรบางคนเนี่ยเรียนวิทยาศาสตร์มากันตั้งแต่ป หนึ่ง แต่ถ้าครูถามว่าวิทยาศาสตร์คืออะไร ก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะ แต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากเลย วิทยาศาสตร์คือทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ โดยมีความรู้ แทรกอยู่ให้เราทุกอย่างนะคะ เอาง่ายๆเลยแค่คุณตื่นมาเนาะ แค่นักเรียนตื่นมานะคะ เป็นวิทยาศาสตร์ไหม การลืมตาตื่นขึ้นมา การหายใจนะคะ การลุก การนั่ง การออกมาด้านนอก มีอากาศ มีต้นไม้ มีดวงดาวนะคะ ทั้งหมดก็เป็นวิทยาศาสตร์ แม้กระทั่งเครื่องใช้ ตอนนี้นักเรียนใช้มือถืออยู่ คุณครูใช้คอมพิวเตอร์อยู่ ทั้งหมดนี้ก็เกิดจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะนะคะ ดังนั้นวิทยาศาสตร์คืออะไร วิทยาศาสตร์เป็นการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ซึ่งวิธีการขั้นตอนนั้นนะคะ เราจะเรียกมันว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็แบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ได้แก่ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ สาม จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อจะได้หาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากรู้หรือสิ่งที่เราสงสัยค่ะ อ่ะ ไปกันเลยค่ะนักเรียน วิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นหาคำตอบของปัญหาค่ะ หรือสิ่งที่สงสัยใช้ในการสืบเสาะหาความรู้หรือค้นหาความจริง รวมทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นทฤษฎีหรือถ่ายทอดความรู้ให้เรามาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันได้ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในการหาคำตอบและก็หาความรู้มาให้พวกเราได้เรียนรู้ค่ะ ประกอบด้วยทั้งหมด ห้า ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การระบุปัญหา เดี๋ยวครูจะอธิบายรายละเอียดอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนที่สอง การตั้งสมมุติฐาน ขั้นตอนที่สาม การรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนที่ห้า การสรุปผลค่ะ นักเรียนจำทั้งห้าขั้นตอนนี้ไว้ให้ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนท้ายนะคะ ครูจะมีงานให้นักเรียนได้ลองฝึกเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ทำกระบวนการวิธีการทางวิทยาศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนเป็นของเราเองนะคะ อ้าวมาดูว่าแต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดอย่างไรนะคะ แล้วเราจะทำได้ไหมคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การระบุปัญหา การระบุปัญหาคืออะไร การระบุปัญหาเป็นการตั้งคำถาม ตั้งปัญหา หรือตั้งข้อสงสัยที่เกิดจากการสังเกต เอ๊ะ การสังเกตคืออะไร การสังเกตไม่ใช่แค่การมองเห็นนะคะ การสังเกตเนี่ยประกอบด้วยประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง อาจจะเป็นการได้กลิ่น อาจจะเป็นการได้ยินนะคะ อ่า ทีนี้ทำอย่างไรล่ะการระบุปัญหานะคะ หรือการตั้งข้อสงสัยเนี่ยจะต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบด้วยนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้ลองระบุปัญหา ก็อยากจะได้ปัญหาที่มีประโยชน์ต่อเรานะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยเนาะ อ้าวตัวอย่างนะคะ ครูยกตัวอย่างว่า ดินชนิดใดทำให้ผักคะน้าเจริญเติบโตได้ดีที่สุด อันนี้ครูเกิดข้อสงสัย ครูอยากปลูกคะน้า อยากมีคะน้าไว้กิน นักเรียนรู้จักคะน้าไหมคะ คะน้าคือ ผักที่ใส่อยู่ในราดหน้า คะน้าหมูกรอบเนาะ นักเรียนน่าจะรู้จักนะคะ หลายๆคนก็คงชอบกิน ครูก็ชอบเช่นกัน ครูก็มีความสงสัยว่า เอ๊ะ ดินอะไรน่า น่าจะทำให้ผักคะน้าเจริญเติบโตได้ดีที่สุด เห็นไหมปัญหานี้มีประโยชน์นะคะ เพราะเราจะได้นำต้นคะน้ามาปลูกเอาไว้รับประทานกัน อ่ะ ระบุปัญหาขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่สองคือการตั้งสมมุติฐาน การตั้งสมมุติฐานคืออะไร เป็นการคาดคะเนคำตอบของคำถามหรือปัญหานะคะ คือการคาดเดาคำตอบนั่นแหละ การตั้งสมมุติฐานไม่จำเป็นว่ามันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่เราควรจะมีพื้นเพหรือความรู้เดิมนะคะ เพื่อตั้งสมมุติฐาน เราจะได้หาแนวทางของคำตอบไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ อ่าเมื่อกี้นี้ปัญหาคือดินชนิดใดนะคะ ที่จะทำให้ผักคะน้าเจริญเติบโตได้ดีที่สุด จากความรู้พื้นฐานเดิมที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ ดินก็มีอยู่สามชนิดหลักได้แก่ดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทรายนะคะ ดินเหนียวก็จะมีความละเอียดเนาะ ดินร่วนความละเอียดก็จะน้อยลงมานิดนึงนะคะ จะมีความร่วนซุย แล้วก็ดินทราย ดินทรายนี่ก็คือไม่กักเก็บน้ำเลยนะคะ ทีนี้จากความรู้เดิมที่เรามีทำให้ครูคาดเดาว่าดินร่วนเนี่ยน่าจะทำให้ผักคะน้าเจริญเติบโตได้ดีกว่าดินเหนียวแล้วก็ดินทรายค่ะ เอาละทีนี้ตั้งสมมุติฐานแล้วแต่เรายังไม่ได้คำตอบทำอย่างไรเราจึงจะได้คำตอบนะคะก็มาที่ขั้นตอนที่สามของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลทำได้อย่างไรบ้างล่ะอาจจะเป็นการสังเกตสำรวจทดลองหรือการสร้างแบบจำลองนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เราอยากรู้ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาจะใช้กระบวนการทดลองนะคะเป็นสำคัญ แต่ในวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้พวกเรานะคะ ขอโทษทีนะคะในวันนี้เนี่ยครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูลได้หลายๆอย่างความรู้ในปัจจุบันนี้เนี่ยการรวบรวมข้อมูลมันอาจจะไม่ต้องเป็นการทดลองเสมอไปนะคะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นหาข้อมูลต่างๆมาให้เรามากมายอาจจะไปหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นในหนังสือนะคะหรือการสอบถามการสัมภาษณ์หลายๆคนนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดอ่ะทีนี้จากปัญหาเรื่องว่าดินชนิดใดนะคะที่ทำให้พืชเจริญเติบโตผักคะน้าเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะคะ ก็มีวิธีการรวบรวมข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะตัวอย่างที่ครูหามานะคะอันดับแรกคือการศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากหนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตในนี้ก็จะมีข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อเป็นข้อมูลให้สำหรับคนที่อยากปลูกคะน้าแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราอยากจะทดลองให้มันชัดเจนกว่านะคะเราก็ต้องทำการทดลองปลูกผักคะน้าในดินเหนียวดินร่วนแล้วก็ดินทรายนะคะโดยมีการให้น้ำให้ปุ๋ยเท่าๆกันแล้วเรามาสังเกตการเจริญเติบโตค่ะ เมื่อเราทำการทดลองนะคะการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีต่างๆเรามาไปสู่ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือการวิเคราะห์ข้อมูลจากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เราหามานะคะการวิเคราะห์ข้อมูลคืออะไรเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆมาแปลความหมายหรืออธิบายข้อเท็จจริงที่มีอยู่เพื่อนำไปสู่การสรุปผลค่ะจากเมื่อกี้นี้เราได้ทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเราได้ทำการทดลองนะคะเราก็เอาข้อมูลนั้นหรือผลการทดลองนั้นนะคะมาวิเคราะห์ค่ะ ผลปรากฏว่าผลจากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าผักคะน้าเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนเพราะสามารถระบายน้ำได้ดีและน้ำไม่ขังนะคะข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบอกไว้แบบนี้ อ้าวและจากนั้นเพื่อความมั่นใจเราได้ทำการทดลองด้วยจากการทดลองปลูกผักคะน้าในดินเหนียวดินร่วนและดินทรายพบว่าต้นคะน้าที่ปลูกในดินร่วนนะคะจะมีการเจริญเติบโตได้ดีที่สุด อ่านี่คือผลจากการที่เราไปรวบรวมข้อมูลทำการทดลองหาแล้วหาอีกนะคะก็จะได้คำตอบแบบนี้มาเราจึงนำไปสู่ข้อสรุปว่า การสรุปผลเป็นขั้นตอนที่ห้านะคะ การสรุปผลของข้อมูลคือการที่สรุปข้อมูลที่เราได้ทดลองศึกษาค้นค้นคว้ามานะคะ ว่ามันตรงกับสมมุติฐานหรือคำตอบที่เราคาดเดาไว้ตั้งแต่แรกไหมนะคะ แล้วเราก็นำความรู้นั่นแหละไปใช้ได้ต่อในชีวิตประจำวันค่ะ เราจึงสรุปจากการค้นคว้าหาข้อมูลได้แล้วว่าดินร่วนนั่นคือดินที่ทำให้ผักคะน้าเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะคะ เรานำไปใช้ได้อย่างไร ทีนี้เราก็สามารถหาซื้อดินมาปลูกคะน้าไว้ที่บ้านไว้กินเองก็ได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดประโยชน์นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ครูมีตัวอย่างให้ดูอีกหลายอันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาข้ามแป๊บหนึ่ง ครูขอขยับนิดนึงนะคะ เรามาดูหน้านี้กัน เรามาดูการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนนะคะ จะดังนิดนึงนะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ การระบุปัญหาค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ดูซิว่าเขาจะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าไก่กินอะไรเป็นอาหารนะคะอ่าอันนี้ปัญหาที่เราอยากรู้ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูไอเดียนี้นะ คุณอาจจะเป็นนักเรียนอาจจะเป็นไอเดียง่ายๆ อาจจะเป็นน้องแมว น้องหมาที่บ้าน นักเรียนจะได้ทดลองได้นะคะ เขาบอกว่าไก่กินอะไรเป็นอาหาร เราอาจจะตั้งเป็นคำถามการทดลองว่า แมวที่บ้านนะคะ ชอบกินอะไร มากกว่ากันก็ได้ อาจจะไม่ต้องกินอะไรเป็นอาหาร คุณอาจจะเตรียมอ่ะเดี๋ยวไปต่อก่อนอ่ะแมวชอบกินอาหารชนิดใดมากที่สุด อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างอันนี้ต่อเนาะ เขาจึงทำการตั้งสมมติฐานว่าไก่น่าจะกินพืชและสัตว์บางชนิดเป็นอาหารนะคะ กินทั้งพืชด้วยแล้วสัตว์ด้วย เอาจริงหรือเปล่าเนาะ แล้วจะรู้ข้อมูลได้อย่างไรล่ะ เขาก็ทำการรวบรวมนะคะ โดยการค้นค้นคว้าหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นงานที่ครูให้วันนี้บอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นการทดลองนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำการทดลองได้จะดีมากเลย แต่ไม่ต้องยากมาก หรือนักเรียนอาจจะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ในอินเทอร์เน็ตบอกว่าครูย้อนกลับนิดนึงนะคะ ไก่กินเมล็ดข้าวแล้วก็หนอนเป็นอาหาร เอาล่ะจริงหรือเปล่า นอกจากนั้นเขายังทำการรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยการ เอาหนอนเอาเมล็ดข้าวนะคะ ไปให้ไก่ลองกินดูว่ามันกินจริงหรือเปล่า คือไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวที่ได้คำตอบมา ยังมีการทดลองซ้ำเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ จากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เขาก็นำมาสรุป นะคะ มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ออกมาว่า พบว่าไก่กินพืชนะคะและสัตว์บางชนิดเป็นอาหารนะคะ อ่ะสุดท้ายนะคะ มาดูการสรุปผล ก็จึงสรุปได้ว่าไก่กินพืชและสัตว์บางชนิดเป็นอาหารตามสมมติฐานที่คิดไว้นะคะ อาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคบ้างเนาะ นักเรียนพอดูรู้เรื่องนะคะะเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปบ้างครูก็มียกตัวอย่างเพิ่มเติมอีก อ่ะมาดูตัวอย่างการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งห้าขั้นตอนบ้าง เอามาดูว่าเด็กคนนี้เขามีปัญหาอะไรนะคะ ปัญหาของเขาก็คือมดแดงชอบกินของหวานหรือไม่อ่าอันนี้เราก็มีความรู้พอรู้อยู่บ้างนะคะ เขาถามว่ามดแดงชอบกินของหวานหรือไม่ ไม่ได้บอกว่ากินอะไรเป็นอาหารนะ แต่เขาสงสัยแค่ของหวานนะคะ อ้าว เขาจึงตั้งสมมุติฐานโดยใช้ความรู้เดิม เพราะว่าอะไร เพราะเคยเห็นมดนี่มันชอบขึ้นน้ำตาลเนาะ เขาก็ตั้งสมมติฐานว่า ถ้ามดแดงชอบกินของหวาน ดังนั้นถ้าเขาเอาลูกอมไปวางไว้เนี่ย มดแดงต้องมากินลูกอมแน่ๆเลยนะคะ เขาจึงทำการรวบรวมข้อมูลไปที่ไหนเลยไปที่รังมดแดงเลยค่ะ รวบรวมข้อมูลโดยการนำลูกอมไม่ใช่แค่ลูกอมอย่างเดียวนะคะเพิ่มตัวเลือกตัวเลือกให้มดแดงเผื่อเขาจะไปกินอย่างอื่นก็มีลูกอมมียาแก้ปวดแล้วก็มะขามเปียกนะคะไปวางไว้ในบริเวณที่มดแดงเดินผ่านหรือบริเวณใกล้กับรังมดแดงสังเกตแล้วก็บันทึกผลว่ามดแดงเนี่ยน่าจะกินอะไรเป็นอาหารค่ะ อ้าวมาดูขั้นต่อไปค่ะการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือการรวบรวมข้อมูลจากการทดลองเมื่อกี้นะคะ เขาก็พบว่าเมื่อวางลูกอมยาเม็ดแก้ปวดแล้วก็มะขามเปียกเนี่ยปรากฏว่าขณะที่มดแดงเดินผ่านนะคะมดแดงจะออกมากิน ลูกอมไม่ได้กินอย่างเดียวแถมยังขนกลับเข้ารังด้วยโอ้ยมันน่าจะชอบของหวานแน่ๆเลยนะคะ ทำการสรุปได้ผลได้ว่ามดแดงชอบกินของหวาน เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยเอาละยกตัวอย่างมาหลายตัวอย่างแล้ว วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมที่สองนะคะ ให้นักเรียนได้ ทำกัน นะคะให้นักเรียนทำ Mind Map ออกแบบนะคะ เป็นกิจกรรมวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนาะโดยแบ่งทั้งหมดออกเป็นห้าขั้นตอนได้แก่การระบุปัญหาการตั้งสมมติฐานการรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็การสรุปผลค่ะจากการที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้นะคะนักเรียนย้อนกลับไปฟังหลายๆครั้งนะคะไปดูตัวอย่างที่มีนะคะไปพอสภาพแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเราจะสามารถทำได้ไหมเนาะไปดูมานะคะแล้วก็ถ้าผู้ปกครองได้ดูด้วยนะคะก็คุณครูฝากช่วยชี้แนะนักเรียนนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้เราอาจจะต้องช่วยๆกันนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างเพื่อให้งานนักเรียนออกมาง่ายขึ้นนะคะ ครูมีตัวอย่างให้ดู อ่าดูหัวข้อที่หนึ่งนะคะการระบุปัญหาครูเปลี่ยนเรื่องแล้ว เรื่องของครูแสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่นะคะจากความรู้พื้นฐานเรื่องของแสงครูเลยตั้งสมมุติฐานในหัวข้อที่สองว่าแสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะถ้าพืชไม่ได้รับแสงนี่ก็อาจจะไม่เจริญเติบโตหรืออาจตายได้อันนี้เป็นข้อสมมุติฐานของครูนะคะ ครูจึงทำการรวบรวมข้อมูลง่ายที่สุดคือการทดลองค่ะโดยการนำพืชสองต้นที่มีอายุเท่ากันขนาดเท่าๆกันนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยเอาไปวางไว้กลางแจ้งที่แสงส่องถึงส่วนอีกต้นหนึ่งเอากล่องที่มีฝาทึบครอบไว้ค่ะทั้งสองต้นทำการรดน้ำเช้าเย็นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะผลปรากฏว่าค่ะในข้อที่สี่วิเคราะห์ข้อมูล ต้นไม้ที่ได้รับแสงนะคะมีความสูงเพิ่มขึ้นจำนวนใบเพิ่มขึ้นนั่นแสดงออกว่าต้นไม้ที่ได้รับแสงมีการเจริญเติบโตได้ดีค่ะส่วนต้นที่อยู่ในกล่องทึบนะคะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่และใบมีสีซีดลงอันนี้ต้องไปหาคำตอบต่อว่าทำไมใบมันซีดแต่ที่แน่ๆมันเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะคะจึงสามารถสรุปผลปัญหานี้ได้ว่าแสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ เป็นไงคะนักเรียนตัวอย่างของครูไม่น่าจะยากนะคะนักเรียนสามารถนำปัญหาใกล้ตัวก็ได้นะคะน้องแมวน้องหมาพืชสัตว์อะไรที่เราสงสัยเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวก็ได้อะไรที่เรามีความอยากรู้เราก็ไปสืบเสาะสืบเสาะหาคำตอบนะคะแล้วก็เรียบเรียงเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนมาส่งคุณครูนะคะทำลงในกระดาษ เอ สี่ ออกแบบได้เต็มที่นะคะระบายสีให้สวยงามครูก็อยากรู้ว่านักเรียนของครูเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าเนาะ นะคะก็ตั้งใจทำแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการ เรียนวิทยาศาสตร์นะคะในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า นะคะในตอนนี้นะคะวันนี้ก็เป็นการสอนด้วยวิดีโอนะคะครั้งแรกของคุณครูกับนักเรียนถ้ามีความผิดพลาดประการใดนะคะเทคนิคอาจจะมีสะดุดบ้างนะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะครูให้เวลาในหัวข้อนี้นะคะหนึ่งสัปดาห์แล้วเดี๋ยวในวันจันทร์หน้าเราจะมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ